เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสุชัมบดี ขาวขำ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีเปิดการจัดการแข่งขันกีฬา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอศรีธาตุ ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีนายสุรัตน์ เปจะยัง นายกเทศมนตรีตำบลหัวนาคำ กล่าวรายงาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม ณ สนามกีฬาโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีระหว่างประชาชน และนักกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 8 แห่ง ประกอบด้วย เทศบาลตำบลหัวนาคำ เจ้าภาพจัดการแข่งขัน เทศบาลตำบลศรีธาตุ เทศบาลตำบลจำปี เทศบาลตำบลบ้านโปร่ง องค์การบริหารส่วนตำบลนายูง องค์การบริหารส่วนตำบลตาดทอง องค์การบริหารส่วนตำบลศรีธาตุ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกเขียน เป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งความเข้มแข็ง และความสามัคคี การแข่งขันกีฬาสีเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ทุกๆ ภาคส่วน ในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานเพื่อพัฒนาองค์กรต่อไป ส่วนประเภทกีฬาแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. กีฬาสากล ได้แก่ ฟุตบอลชาย 7 คน วอลเลย์บอลชาย วอลเลย์บอลหญิง เปตองชาย เปตองหญิง ส่วนกีฬาพื้นบ้าน ได้แก่ วิ่งผลัดกระสอบทีมผสม ชาย 4 คน หญิง 4 คน เรือบก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นละ 1 ทีม ทีมละ 6 ท่าน ขี่ม้าแทงทวน ทีมละ 2 ท่าน โดยปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขี่หลังม้า
กีฬาที่ตอนนี้เทคออฟแล้วนะครับ พยายาม อยู่ในภาวะที่มีไข้อยู่นะครับ ไม่อันตรายใช่ไหมครับ ความผิดของท่านคือ